ขบวนรถที่ทิ้งดินแล้วมาเลยครับตามหลังกันมาเป็นขบวนเลย นะครับเมื่อหลังจากทิ้งดินเสร็จก็จะมารับตั๋วนะครับเพื่อแลกเมื่อขึ้นเงิน นะครับ เนี่ยครับ เป็นรถเปล่าครับ เนี่ยครับขบวนรถเปล่าที่ทิ้งดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหกเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกจะนำท่านผู้ชมเข้ามายัง บริเวณ การก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนามบินแห่งนี้นะครับทาง TIANCHAI สองห้าสองหกได้ ลงมือการก่อสร้างมาเป็นระยะเวลา สามเดือนแล้วนะครับที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกวันนี้นะครับก็จะเป็นการปรับ พื้นที่นะครับแล้วก็เคลียริ่งบริเวณพื้นที่ที่เป็นโขดสูงหรือภูเขาดินนะครับ วันนี้นะครับเรามาชมการขุดตักภูเขาดินออกให้เป็นพื้นที่ราบ นะครับโดยหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ทางสิบล้อนะครับได้รับเงินไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ ถือว่าแฮปปี้กันไปทุกๆคันไปนะครับต่างคนต่างได้ดิบได้ดีสบาย นะครับได้เงินแล้วหนึ่งรอบนะครับซึ่งทางหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกได้ ทำสัญญากับผู้จ้างนะครับว่าจะเบิกเงิน หนึ่งเดือนต่อหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับก็ ภายในนี่ก็รับไปแล้วนะครับสิบล้อเพิ่งเข้ามาทำงานหนึ่งรอบก็รับไปแล้วนะครับ แฮปปี้ไปตามๆกันนะครับทุกคันได้เงินดีนะครับ นะครับเรามาชมกันนะครับการ แข่งขันเพื่อที่จะอยากได้เที่ยวนะครับอยากได้เงิน มากๆนะครับ วันนี้วิ่งสนุกสนานนะครับทาง TIANCHAI ก็ได้นำรถเกรดนะครับเจ้า จี ดี หกห้าห้า เข้ามาปรับเกรดพื้นที่ เกรดถนนให้วิ่งได้อย่างสะดวกสบายนะครับ รถตักตักอยู่นี่หลายคันนะครับวันนี้ นะครับ เรียงหน้ากระดานกันเลยนะครับสิบล้อคันไหนที่เฉลียวฉลาดก็ดูเอานะครับฝีมือไม่เท่ากันนะครับแต่ละคนขับ ตักช้าตักเร็วไม่เหมือนกันนะครับ สองคันที่กำลังมองเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยครับเป็น เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับจากบริษัทไทยยนต์ผู้นำเข้ามานะครับ TIANCHAI เป็นผู้ ที่เอามาใช้งานนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น เอส วาย สองร้อย ซี นะครับสองคันนี้ เอส วาย สองร้อย ซี แล้วก็จะเป็นเจ้าโกเบรุ่นแปดสองคัน นะครับกดอยู่นี่นะครับเป็นการ ปรับตักหน้าดินที่มีเศษไม้เศษวัสดุอะไรต่างๆออกไป นะครับเพื่อที่จะทำการ ปลูกสร้างอาคารที่พักบ้างนะครับทำรางระบายน้ำบ้างอยู่แถวบริเวณแนวนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับก็ ดูเหมือนจะเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างในพื้นที่กว่า สองพัน ไร่นะครับของการก่อสร้าง สนามบิน นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับเมื่อ เมื่อชมแล้วนะครับทางช่อง YouTube กรุณาช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับ หจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ ขบวนรถที่ทิ้งดินแล้วมาเลยครับตามหลังกันมาเป็นขบวนเลย นะครับเมื่อหลังจากทิ้งดินเสร็จก็จะมารับตั๋วนะครับเพื่อแลกเมื่อขึ้นเงิน นะครับ เนี่ยครับ เป็นรถเปล่าครับ เนี่ยครับขบวนรถเปล่าที่ทิ้งดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสุดสุดรอมารอเที่ยวแล้วครับ ตอนนี้รอเที่ยวอยู่สองคัน ครับ คันนั้นออกไปเดี๋ยวคันนี้ก็เข้าแล้วครับ มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยครับมาวิ่งอยู่ที่นี่นะครับแต่งสวยแต่งหล่อแต่งแรงมานะครับเพื่อที่จะทำเที่ยวนะครับจะได้เงินเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ